อุ้ยกระบอกสองตัวใหญ่ นี่ ได้กระบอกใหญ่ครับสองตัว เดี๋ยวผมแกะให้ดู
ละเอียดมากเวลาเราจิ้มมันจะได้โดน เดี๋ยวปรุงรสเลยครับ ปลาร้าปลากระดี นี่ ใส่ลงไป ปั๊บ ไปยกยกให้เข้ากัน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมานะจังครับวันนี้มาหาปลาครับหาปลากินหว่านแหครับ ข้างทางเหมือนเดิมครับ ไปลุ้นผลงานกันจะได้ปลาเยอะไหม ปลาตัวเบ้อเลยเมื่อกี้ มีชนมั้งแล้วล่ะ นี่ตรงนี้สิ เต็มเลย นี่ครับ เต็มเห เฮ้ยขนุนนี่ นี่ไซส์ดี ขนุนสองตัว หวานให้พอดี หวานให้พอดีคลอง ชนแล้ว นี่เห็นแล้วหนึ่ง นี่ มีกุ้งอีกแล้วได้ปลาได้กุ้งครับ นี่ ติดไม้ ลงไปเอา ใช้ได้ ทอดกิน อุ้ยกระบอก อุ้ยกระบอกสองตัวใหญ่ นี่ ได้กระบอกใหญ่ครับสองตัว เดี๋ยวผมแกะให้ดู เดี๋ยวก่อนแกะให้ดู ครับนี่ได้ปลากระบอกสองตัวใหญ่ โอ้โหเจ๋วเลยนี่ นี่ เดี๋ยวให้ดูอีกตัวหนึ่ง นี่ตัวนี้ใหญ่กว่า โอ้ตัวนี้เบ้อเร่อเลย อยู่ในนอก นี่ไง นี่ตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวเลย ตัวเล็ก นี่ครับเล็กๆเต็มเลย นู่นนู่นนู่นนะ ชนนะเนี่ย โอ้โหสลายเยอะ โอ้โห อ้าว โอ้เล็กๆเยอะครับมีใช้ได้อยู่ตัว นี่ขึ้นยันจอมแห ครับนี่มาดูผลงานวันนี้ครับพอได้กินครับ เห็นไหมมีกุ้งด้วยกุ้งกุลามีปลาบอกใหญ่2ตัวแล้วปลานิล ว่าจะหว่านต่อครับ พอดีเมื่อกี้หว่านหน้าท่อนี่ โดนหอยบาดเรียบร้อย โทษทีนะ เดี๋ยวมันดินมันเข้าแล้วเดี๋ยวต้องกลับบ้านก่อนครับเดี๋ยวไปทำข้าวที่บ้านครับ ไปครับ
ครับมาดูเมนูวันนี้ครับวันนี้อยากกินนึ่งปลานี่ ปลานิล2ตัวปลากระบอกตัวใหญ่2ตัวกระบอกไข่ด้วยเนี่ย เห็นไหม นึ่งแล้วตำน้ำจิ้มตำแจ่วแซ่บๆตำแบบ ใส่ปลาร้าสูตรใส่ปลาร้าครับ มา นี่ผักเราก็มีนี่2อย่าง3อย่าง ฝังตุ้ง กับกระหล่ำครับนี่เอาผักใส่ก่อนเลย กินผัก แซ่บๆมะเขือด้วยเนี่ย มีมะเขืออยู่ตู้เย็น4ลูกใส่มะเขือด้วยครับ เดี๋ยวค่อยเอาปลาลงใหม่ นะ ผักเลี้ยงไปก่อน เต็มเอาเยอะ นะ นี่ เลี้ยงผักก่อนครับมันจะได้ลงปลาลงไปได้ นี่ ปลาลงเลย ผักมันจะสุกยากนะเอาผักลงข้างล่างก่อน นี่กระบอกของเรา นี่ เต็มพอดีเลย ขับไปเดี๋ยวไปนึ่งกัน ตั้งน้ำให้เดือดแล้วน้ำเริ่มเดือดแล้วผมว่านึ่งเลยครับ ผักจะได้สุก เดี๋ยวปิดฝา เดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มกันครับ ครับมาครับมาตำน้ำจิ้มตำแจ่ว พริกหอมกระเทียมไปคั่วครับนี่ แล้วก็ตำเทใส่ครกเลย แล้วใส่เกลือหน่อยมันจะได้แหลกง่ายครับ นี่ กินกับ ปลานึ่งนะผักนึ่ง แซ่บ ตำให้ละเอียดเลยครับ ครับเนี่ยเอาแค่นี้พอไม่ต้องละเอียดมากเวลาเราจิ้มมันจะได้โดน เดี๋ยวปรุงรสเลยครับ นี่ขาดไม่ได้เลย เอาตอนด้วยเอาตอนด้วย ฟืบ ปลาร้าปลากระดี นี่ ใส่ลงไป ปั๊บ ปรุงง่ายๆครับไม่ใส่มะนาว น้ำปลานิดนึง แล้วผงนัว ผงนัว ใส่เข้าไป แล้วก็ นี่กระยอกกระยอกให้เข้ากัน นะ แค่นี้ก็เด็ดแล้วครับ ตักใส่ถ้วย เดี๋ยวเติมน้ำข้างนอกครับเดี๋ยวน้ำล้างครกล้าง นี่ มีตอน เป็นอะไรแซ่บเลย ครับเนี่ย น้ำล้างครก นะ มันจะได้มีน้ำหน่อยครับน้ำล้างครกใส่ไป นี่อ่ะ ชิมรสชาตินิดนึงครับ เด็ดเลยครับ ไปได้รอปลานึ่งสุกครับเดี๋ยวกินข้าวกัน ครับนี่ปลานึ่งฟวมสุกแล้วน่ากินมาก ผักก็สุกแล้วนะเดี๋ยวเทใส่จานครับ กินข้าวกัน กลับมาดูเมนูเสร็จเรียบร้อย ปลานึ่ง นะ นี่ครับอันนี้ปลากระบอกอันนี้ปลานิล แล้วก็ผักหลายอย่างสองอย่างสามอย่าง นี่กินเลยครับ ปลานิลก่อนเลย ดูเนื้อมัน ฟันห่วยๆ แจ่ว ราดเข้าไป มือเลยครับกิน ผักนี่ ใส่เข้าไปหวานจ้วก ร้อนหน่อยเป่าก่อนนะ ข้าวก็ร้อนปลาก็ร้อน เด็ดเลยครับ อันนี้อร่อย แจ่วเงี้ยครับ ฝั่งตุ้มสักหน่อย มะเขือ เนื้อปลาบอกหน่อยครับ ไม่รู้คนอื่นเขานึ่งไหมผมไม่รู้เอาทำอะไรเลยเอามานึ่งด้วย เพิ่งลองนึ่งดู แต่ดูน่ากินอยู่นะเนื้อมันดี นี่ เดี๋ยวราดเข้าไป เนื้อมันอร่อยนิ่ม กลาง จิ้มเข้าไปครับ แซ่บหลาย อร่อยมาก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป หาทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่หาครับ ขอบคุณครับ